ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ผมช่อง T-REX98 นะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม SCUM นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้ว ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นหลายวันแล้ว ก็ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าล่าสุดนี้คือ ไม่ใช่ล่าสุดดิ เมื่อวานหรือเมื่อวานนะฮะ บ้านผมโดน raid นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกคนย้อนไปวันก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูว่า raid ทางด้านไหนบ้าง นี่จุดแรกนะครับผมที่โดน raid จุดที่2ก็คือข้างๆลงรถเหมือนกัน เหมือนเขาจะเจาะผ่านข้างหลังนะ ตรงนี้นะ แล้วก็กระโดดเข้ารูหน้าต่างนี้ เห็นประตูที่เขาเปิดไว้ไหม นี่แหละ เขาไข มันมีล็อกทองทั้งหมดก็ประมาณ9ล็อกมั้ง ข้างหน้านี้เขาก็ใส่ล็อกทองไหม เพื่อไม่ให้เราเข้าไปอีกครั้งนะ แต่หน้าต่างนี้ผมสามารถทุบได้ เพราะมันเป็นของผม แล้วมาดูในห้องนี้นะครับผม มีอะไรบ้าง ก็เหลือแต่แค่นี้แหละปืนอะเต็มรังเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมฟาร์มไว้ปืนอะชุดก็ไม่มี ก็หายหมดอะพวก food กล่อง toolbox pick lock นี่ก็ไม่มีสักอัน ระเบิดก็ผมฝังไว้ก็หายประมาณ 4-5 ลูกได้แหละ ก็ฆ่าได้หลายคนอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวลองมาต่อกันว่าเรา <laughs> จะทำอะไรต่อนะ ที่หายไปก็คือบ้านแตกนะฮะ แล้วก็แอบไปฟาร์มแล้วก็จนกว่าจะกลับมาสภาพเดิมเนาะ ล่าสุดก็คือกำแพง2 โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูข้างในนี้กันว่าเราทำอะไรไปบ้าง ผมก็ได้อัพเป็นเลเวล2นะ เพราะว่าดูจากที่เขา raid นะครับ น่าจะทางนี้แหละ raid เข้าไป มันเป็นไม้หนึ่งอยู่เนาะ มันก็ยิงแป๊บเดียวก็แตกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ก็เข้าทางนี้เลย ผมก็เริ่มใส่ล็อกใส่อะไรแล้วแหละ เห็นปะ เราก็รถเราก็ยังอยู่นะครับผม ยังไม่ไปไหนนะคันนี้ แล้วก็เรามี SUV 1 คันนะ อยู่ข้างใน นี่ เป็นไงล่ะ ไปโดมานะ ส่วนตรงนี้ธงผมย้ายเข้าไปข้างในบ้านแล้วนะ มันมีคนแบบใครไม่รู้ปีนขึ้นหลังคาตรงนั้นนะครับ กระโดดลงมานะ โดนระเบิดตาย ก็ผมก็เลยย้ายธงไปไว้ในบ้าน เดี๋ยวจะพาเข้าไปในบ้านดู นี่เข้าทางนี้นะ ปึ๊บ โดดทางนี้ นี่มันต้องกระโดดนะครับ มันจะเข้ามาได้ นี่ ก็คือของผมไปฟาร์มมาก็ประมาณวันกว่าถึงจะได้ขนาดนี้ โอเค เดี๋ยววันนี้เรา หาอะไรทำดีกว่า ผมว่าจะไปล่า airdrop นะ ทุกคนดู airdrop เนี่ยมันเยอะมากนะครับ โซนล่างเห็นปะโซนขวามืออะ โอเค เดี๋ยวเราเช็คกระสุนก่อน อ้าว ไม่ได้ใส่แม็กเลย แม็กอยู่ไหน โอ้นี่ไง ขอใส่หน่อยดิ นี่เขาอัปเดตใหม่แล้วนะ ดูดิ นี่ ยัดเคเอาเรื่อง <laughs> ละเอียดละเอียดจัดเลย อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ข้างใน เขาน่าจะเอาจากตัวของจริงมาใส่แบบนี้เลยนะ โห โคตรเอานะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ อ๋อ ยังไม่ครบ เรามีอีก เรามีอีก นี่ ใส่ไป ไปดูดิ ดูดิ เอ้ย ต่อนะผม มันแถวละเท่าไหร่เนี่ย มันทำไมมันเว้นหนึ่งเว้นหนึ่งวะ ผมงงนะเนี่ย งงว่ะ กลไกมัน <laughs> โอเค น่าจะได้แค่นี้แหละ ไป แล้วก็ใส่ลูกนะ อย่างเท่ ไป เดี๋ยวเราจะไป ไล่ drop กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราต้องเอารถกับอันนี้ไป รถ SUV ไป ล็อกบ้านยัง โอเค ปิดแล้ว ไปล่า airdrop ดีกว่านะ เดี๋ยวเอารถ SUV ไปแล้วแหละ รถเครื่องมันจะช้าเกินไปนะ ไอ้รถเนี่ย ATV เนี่ย เราดูของในรถก่อนมีอะไรบ้าง โห ของยังเต็มอยู่เลยว่ะ งั้นขอยัดอันนี้ก่อนแล้วกัน ของมันเยอะมาก ถังน้ำมันนี่ก็ไม่น่าได้ใช้ ถอนโม่งออกดีกว่า เรามาใส่หมวก นี่ โอ้โห นึกว่านักแข่งนะ ถอนโม่งออก ถอนโม่งออก โอเค อ่ะ ผมลืมไป ต้องเอาไขควงไปด้วยนะ ไปหาไขควงแป๊บ อยู่ข้างใน เอ้ย ผมเอาไว้ไหนวะ อ๋อ ในรถนี่เอง โอ้ เยอะเลยนี่หว่า โอเค ประมาณนี้แหละ เอ้ย ที่รับมีด เอาไปด้วย ไป ออกเดินทางกันนะฮะ เดี๋ยวเราไป ดู drop ลูกแรกกัน เซิร์ฟนี้มันจะ drop มันน่าจะ drop เหมือนกันแหละเนาะ airdrop อะ ปิดประตูก่อนนะ นี่อันนี้เขาก็ยังไม่แก้นะ ดูดิ มันก็ยังลอยแบบไม่ตรงเส้นอ่ะ ปกติมันต้องแบบขึงเส้นนี้พอดี <laughs> อันนี้มันเลยไปนิดนึง ก็อยู่ที่ตัวเกมนะ นี่แหละ เราต้องไปโซนขวาสุดเลย ไปไล่เอามาตั้งแต่นู่นฝั่งนี้ เราขี่ไปเรื่อยก่อนแล้วกัน D1 ไกลไป ผมไปฟาร์มผมตายระเบิดหลายรอบมากเลย มันสามารถวางได้นะเซิร์ฟนี้ วางได้ทุกที่เลย คุณจะวางไว้ไหนก็ได้ แล้วแต่คุณอะ แต่ผมก็ชอบเหยียบด้วยนะ ดูลูกแรกนะทุกคน ลูกนี้อยู่ใกล้บังเกอร์พอดีเลย ใช่ไหม มีคนมายังเอ่ย กลัวคือเวลามันจะระเบิดก่อน ขอให้ยังไม่ระเบิดนะ โอ้ 10 นาที อีกนาน ปึ๊บ เคมอ ต่อไปได้อะไร แบตเตอรี่ โอ้โห 1 <laughs> แบตเตอรี่ต้อง1นะ มันเกลืออย่างงี้ วิสกี้ โอ้ยตายเถอะ กว่าจะมาถึง ไม่ใช่ใกล้ๆนะเว้ย เอาแต่กระสุนแล้วกัน ขอเถอะ ดีๆสักอัน เฮ้ย อันนี้ได้อยู่โหย อยู่ลึกเหลือเกินนะ โห อันนี้ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ ไปอันต่อไปดีกว่า ขับมาต้องไกลนะ ตอนนี้ อยู่ข้างหน้าเราลูกหนึ่ง จะทันหรือเปล่ามาไหนเนี่ย airdrop ยังไม่ลงเลย นั่นไง เจอแล้ว มาพอดีเลย ทีแรกว่าจะไปเอาเก็บสองลูกนู้นก่อน มันมานานแล้วไง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ โห ซอมบี้ น่าจะตกตรงซอมบี้ว่ะ เดี๋ยวผมขี่รถเคลียร์ก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าจะมีบี้ระเบิดด้วยนะ เดี๋ยวเราปืนพกยิงดีกว่า เก็บ fame point เนาะ อยู่ไหนเนี่ย จะตกแล้ว มันเล็งยังไงเนี่ยปืนพก อ๋อเล็งตรงนี้ โอเคไอ้ดับตกแล้ว ไม่เคยได้ยินเสียงใกล้ขนาดนี้ มันยังไม่ตาย มา 20 นาทีเต็ม มาลองกันหน่อย ระเบิดว่ะ ต่อไป ลูกซอง อยากได้ไขควงอ่ะ ไขควง 40 อ่ะ ชุดซ่อมปืนได้อยู่ ปึ๊บ ไขควงไว้ให้ เอาหมดอ่ะ เฮ้ยล็อกทอง เจ๋งเลย ไม่ต้องไปฟาร์มยาก มาฟาร์ม airdrop ได้ทุกอย่าง โอเค ลูกนี้ผ่านไป เราไปต่อของเราดีกว่า จอดรถไว้ไหนวะเนี่ย ก็ได้มาเยอะอยู่นะ ได้ล็อกทองได้ระเบิด มาถูกทางไหมเนี่ย โอเค ถูกทาง เลี้ยวซ้าย เอาลูกซ้ายก่อนแล้วกัน ค่อยไปลูกขวา อยู่ข้างถนนเลยเนาะ ลูกนี้ ทันไหมเนี่ย ไหนเอ่ย อยู่ไหน ขับเลยแล้วเนี่ย ตาไม่ดี ก็แถวนี้ไม่ใช่เหรอ มันก็ อ๋อนู่นไงเจอละเห็นควันละ ไป let's go อุ๊ยชิบหายแล้ว58นาที ไม่ทันแล้วทุกคนเราต้องไปละ ต้องไปละ เฮ้ยอย่าลีลาดิโอ้โห เฮ้ยชิบหายแล้ว ขึ้นดิ โอ้โห โคตรลีลานะฮะเดี๋ยวก็ระเบิดใส่ <laughs> ตายหรอก <laughs> ถ้ามันระเบิดปุ๊บรถเราหายไปเลยนะคนก็หายหายทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวเราไปลูกนู้นแล้วกัน ลูกนี้ไปก่อนซะแล้ว มาไม่ทันนะ อันนี้ลูกเมื่อกี้ไม่นับแล้วกันนะ ข้างหน้าเราน่าจะเป็นลูกที่3นะ ผมจะเอาเก็บสัก10ลูกอ่ะเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน ขอที่ลูกนี้ก่อนลูกนี้จะหมดยัง ผมว่าจะยังไม่หมด โอเคได้อยู่ เฮ้ยของดีว่ะ ของ AKU นะ ระเบิดอีกแล้ว มีแต่ระเบิดทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ระเบิดอันนี้ระเบิดมือด้วยนะ ปึ๊บโอ้โหอาหาร อ่ะเก็บอาหารไปด้วย โอเคขาหนึ่ง มาดูซิ สุดท้ายโอ้ชุดยาวเว้ย ก็ยังดีนะ ไป เปิดไว้นี่แหละ เดี๋ยวเราขับไปรอแถว โซนกลาง โอ้รถแรงรถแรง เดี๋ยวจบเดี๋ยวได้อีกสักลูกหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเติมน้ำมันแล้วกัน น้ำมันจะหมดแล้ว นี่ ตัวนี้สวยเว้ย อะไรเนี่ย โห วิล็อกทองเว้ย ใส่บ้านนะ ผมบอกเลย บ้านเราต้องถึกทน อะไรวะมันทำไมมันยาก อาหาร เอาแต่นี้แล้วกันเอาแต่น้ำเปล่าเพราะว่าเอาน้ำเปล่าไปทำระเบิดได้ MRE เซ็ตขนมอีกแล้ว แบตเตอรี่โอ้แบตเตอรี่ผมเจอหลายครั้งแล้วนะ ถ้ามันเต็มสัก100ผมจะไม่ว่าอะไรหรอก เกเนต ปึ๊บเฮ้ยโอ้ย ได้ปืนไว้ให้ เอาเข้ารถเลยแล้วกันเนาะ ทั้งอาหารทั้งอะไรเนี่ยเอาเข้าไปให้หมด ไป แล้วเติมน้ำมันก่อน อันนี้เราเก็บแล้วปั๊มอยู่ตรงนี้โอเค เราต้องไปเติมน้ำมันนะอันนี้ก็เป็นลูกที่4นะ มาไวขนาดนี้คงไม่มีใครมาหรอก โอเค ไม่มีซอมบี้ด้วยเว้ย มาไวมาก โอ้โห อิเล็กทรอนิกส์นี่เก็บดีป่าวะ เก็บไปก็ได้อะ เค้กไม่เอา มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยเค้ก นี่ระเบิดนี้เราก็ได้หลายลูกเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บไขควงมาแล้ว มาเรื่อยๆเลย โอ้ชุดพยาบาลอีกแล้ว อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เว้ย โหชุดลูกโม่ โหโคตรไว ลูกที่7นะลูกนี้นะ ปืนโหดเว้ย อยากเก็บอยู่นะเอาเก็บไป แม็กเอานิดเดียวพอ ให้แต่เหล้าเราไม่กิน ไขควงสว่าน มันน่าจะดรอปไขควง40ให้เรานะผมอยากได้มากเลย ปึ๊บโอ้โหเลื่อย ไม่เอาดิเลื่อยอะ ปึ๊บระเบิดโอ้โคตรกากนะครับ ตู้นี้มันกากมากเลย ไม่เคยเจออะไรที่มันแบบกากขนาดนี้ ขอเถอะ ปึ๊บแบตเตอรี่อีกแล้ว พางว่ะ ชุดพางก็มานะ โหพางขาวก็มา มาให้ครบเลยมา แต่กางเกงนะ แล้วชุดไม่มานะเสื้อมันอะ เกเนต โอ้โหอีกแล้ว ผมไม่เอาเลยปะ แต่ผมอยากได้สีนี้ว่ะ นี้ทิ้งไป .357 ผมมีแล้วเอาแต่กระสุนมาแล้วกัน ต่อไป เลื่อยโอ้โหมันโคตรกากเลยนะอันนี้ เฮ้ย พางขาวมาว่ะเมื่อกี้ได้กางเกงอันนี้ได้เสื้อมัน แบตเตอรี่นี่ไม่ขาดจริงๆเลยนะ อะไรมันจะยากอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ขนาดล็อกเบสิกนะเนี่ย ที่ซ่อมปืนอีกแล้ว เคมอ ไขควงแดง <laughs> มา เอาหมดอะ โอ้โห เซตธนูก็มานะ เก็บได้ไหมเนะ เก็บเอาไปยิงสัตว์ดีกว่าป่ะ นี่บ้องเราก็มีแล้ว อีกเซตนึงอ่ะ3ลูกไปเลย มีของแต่งด้วย แต่งให้เขาหน่อย ไป B0 โอ้ ไวกันมาอีกแล้ว ไปก็ไปวะ B0 โอเค เรามีไขควงครบ 1 2 3 4 5 6 โอเค ขอให้ได้ SVD สักกระบอกเถอะวะ sniper ยังไม่ได้เลยเนี่ย MRE มาอีกแล้ว เอาให้หมด โอ้โห ให้แต่พวก Y มาคู่เลยเอา2ยี่ห้อเอา <laughs> ฮ่าชุดซ่อม อุตส่าห์มาต้องไกลนะ ดูมาให้นี่อีกแล้ว ดีเซิร์ต เอาเก็บไปเอาสักแม็ก2แม็ก ไปยิงหมูยิงหมาเล่น อันนี้ก็โอเคแล้ว โอ้20 นาที ผมขี้เกียจแกะแล้วนะ ผมใช้อันนี้แหละ อันแดงไปเลย advance ไปเลย โอ้เบียร์ มาทั้งเซตเลย เอา โอ้ย ปึ๊บ อิเล็กทรอนิกส์แล้ว ก็บอกว่าไม่เอาอันเนี้ย เซตยาอีกแล้ว มา ล็อกทองอ่ะ มาสิ ลูกธนูอ่ะ เอาไปยิงหมูยิงหมาเหมือนเดิมเลย <laughs> เยอะเกินไปนะบางทีอ่ะ เฮ้ย ชุดพราง มาแต่กางเกงเนี่ยนะ ต่อไป โอ้โห โคตรเกลือนะอันนี้ ไป กลับบ้านดีกว่าเรา กลับทางไหนดีวะเนี่ย ผมขี่ ไปทางอันนี้เลย เดี๋ยวจะไม่ลงโซนแซดแล้วนะ ขี่ตามเส้นขาวไป โอ้ในที่สุดก็ถึงบ้านที ไม่ได้กลับนาน ออกเช้ากลับเย็นนะ ไป ดูดิ มันจะมืดแล้ว หรือว่าฝนจะตก อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะฝนตกแหละ ฟ้าครึ้มแล้ว โอ้ย ขี่ก็ไม่ตรงนะ เดี๋ยวไปลองดูของข้างในนะ ได้อะไรบ้าง จะคุ้มค่าหรือเปล่า นี่เรามาดูของกัน โอ้โห เอาล็อกทองก่อนเลย ได้กี่ล็อก ล็อกทองได้ไม่ได้มา6ล็อกนะ ผมนี่ล็อกเลย เราต้องใช้งานทันทีนะ นี่ ล็อก3ไปเลย ต่อไปนะบ้านเรานี่ก็จะต้องล็อกนะ แล้วก็ประตูนี้ด้วย โอเค ครบ3หมดแล้ว อันนี้ล่ะ เยอะ อันนี้ก็3โอเค ได้ล็อกมาโคตรเยอะ ต่อไปก็จะเป็นพวกระเบิดใช่ไหม ระเบิดดูที่ได้กี่ลูก มีเคมอด้วย ส่วนมากก็เคมอนี่แหละ มีระเบิดมือนะ เคมอ โอเค โอเคมอได้กี่ลูกเอ้ยระเบิดนี่ได้กี่ลูกเนี่ย เคเนียดได้5ลูกเลยเหรอ นี่ไงแท็บ โอเคประมาณนี้ <laughs> ก็ได้เคมอมาเยอะมากนะ แต่เราต้องเอาไปคราฟก่อนนะถึงจะวางได้ไอ้พวกเคมอเนี่ย แล้วก็ล็อก พลิกล็อก ไขควง เก็บไว้ก่อน แล้วก็ไขควงสีแดงเล็กน้อย โอ้โหได้เยอะมากเลยอะ โอเค ผมว่า มันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเพราะว่า ผมยังไม่ได้อัพบ้านเลยผมกะว่าจะอัพบ้านให้เป็น เลเวล3ก่อน อะไรเนี่ยขึ้นไม่ได้ เนี่ยมันเป็นเลเวล2อยู่ ซึ่งเลเวล3มันใช้พวกเหล็กเยอะนะเราต้องไปฟาร์มหนักเลย แต่ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน